ประเด็นของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะอย่างนโยบายหลักก็คือแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทให้กับอายุ 16 ปีขึ้นไป อันเนี้ยจะใช้เงินประมาณ 500,000 ล้านเศษๆนะครับ
อืม
540,000 ล้านเนี่ยอย่างตามข่าวบอกว่าอาจารย์ชูศักดิ์สิรินิลรองหัวหน้าพรรคและเป็นประธานคณะทำงานด้านกฎหมายของพรรคเนี่ยนะครับก็มีการหารือกับทีมเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยได้ข้อสรุปในแนวทางนโยบายและที่มางบประมาณเพื่อจะส่งกกต.ในวันนี้ ในวันที่ 17 นะครับบอกว่า ทีมกฎหมายและทีมเศรษฐกิจเนี่ย เห็นกันไปคนละทิศคนละทางนะครับโดยทีมกฎหมายแนะนำให้ชี้แจงที่มาของงบประมาณให้ชัดเจนเพื่อให้กกต.สิ้นข้อสงสัยไม่เช่นนั้นอาจจะสุ่มเสี่ยงการเป็นการกระทำความผิดกฎหมายและอาจจะส่งผลเสียถึงขั้นยุบพรรคได้ในภายหลังอันนี้ทีมกฎหมายบอกทำอะไรมันต้องเคลียร์
อืม อืม
นะครับไม่ให้เปิดช่องว่างให้พวกนักร้องมาร้องได้ประมาณอย่างนั้น
คือต้องบอกให้เคลียร์ถึงขนาดที่ว่าเรื่องของที่บอกว่าจะเอาเงินภาษีมาเนี่ยจะเก็บมาจากตรงไหนบ้างภาษีแวตไหมถ้าจะเก็บเพิ่มจากเดิมซึ่งอยู่ที่ 7% จะขึ้นเป็นเท่าไหร่เพื่อให้มีรายได้มาทำนโยบายนี้แต่ก็มีการทักท้วงกันภายในว่าอาจจะไม่ระบุการจัดเก็บภาษีเพิ่มเติมในคำชี้แจงค่ะทีนี้ในแหล่งข่าวก็บอกว่าเขาก็จะไปพูดถึงเรื่องของงบประมาณของปี 67 ซึ่งหลังจากที่หักงบประจำงบผูกพันหักนู่นหักนี่ไปปุ๊บเนี่ยก็จะเหลือเงินให้ดำเนินการได้อยู่ที่ 200,000 ล้าน ทีมเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยก็เลยเสนอว่าให้ไปหั่นเอางบประมาณของกระทรวงอื่นๆเนี่ยมาเติม
200,000มันไม่พอใช้
มันไม่พอว่าเราต้องใช้ตั้ง 500,000 เป็นอย่างต่ำเนี่ยนะคะให้เสนอให้หั่นงบประมาณของกระทรวงต่างๆมาคาดว่าจะรีดได้มากที่สุดก็คือ 100,000 ล้านแต่คิดว่าหลายกระทรวงคงไม่ยอม
ต้องโวยวายเพราะแต่ละกระทรวงเขาก็มีแผนงานของเขาอยู่
คืออย่างช่วงโควิดเนี่ยยอมเพราะช่วงนั้นมันโควิดไงฮะแต่ตอนนี้มันไม่ใช่นะคะหลายกระทรวงคงไม่พร้อมจะหั่นงบประมาณของตัวเองทีนี้พอมีเงินเหลืออยู่แค่
ครับ
200,000 ล้านคาดการว่าจะเก็บภาษีเพิ่มได้อีก 50,000 ล้านแล้วก็หั่นงบกระทรวงกว่า 100,000 ล้านทำให้มีงบอยู่ 350,000 ล้านซึ่งก็ไม่พออยู่ดี
ขาดอีกเกือบ 200,000 ล้าน
แล้วทำยังไงทำให้มีการเสนอให้ชี้แจงต่อกกต.ว่าถ้าไม่พอต้องกู้ ทีนี้พอกู้ปุ๊บเนี่ย ดาบนั้นคือสนองทันทีค่ะ
กู้มาแจก
เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ทางพรรคเพื่อไทยโจมตีนโยบายรัฐบาลนี้ขออภัยโจมตีรัฐบาลนี้มาตลอดก็คือดีแต่กู้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าการดำเนินนโยบายนี้ต้องกู้ก็จะทำให้เสียคะแนนเสียงของแฟนคลับของพรรคเพื่อไทยอย่างแน่นอน
ก็อาจจะต้องเปลี่ยนสโลแกนที่ไปด่าเขาว่าดีแต่กู้เปลี่ยนเป็นกู้ก็ดีเหมือนกัน
ค่ะ อ๋อแต่ไม่รู้ว่าทางออกจะเป็นการกู้หรือเปล่าเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมองประเมินว่าถ้าสมมุติว่าระบุไปว่าต้องกู้เพิ่มแล้วกกต.เองออกมาเปิดเผยข้อมูลนี้จะส่งผลต่อคะแนนเสียงของพรรคเพื่อไทยทันทีนะคะแหล่งข่าวบอกไปอีกว่ามีคำถกเถียงกันต่อว่าในคำชี้แจงที่จะส่งกับกกต.เนี่ยจะระบุให้ชัดไปเลยไหมว่า
<laughs> นะ
ถ้าพรรคเพื่อไทยทำนโยบายแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทพรรคจะยกเลิกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปเลย
อันนี้เรื่องใหญ่มากเพราะอะไรเพราะตอนนี้ประชาชนที่ไปลงทะเบียน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐและก็ผ่านการคัดกรองไปแล้วก้อนใหญ่เนี่ยนะประมาณ 14 ล้านคนแล้วมีอีกจำนวนหนึ่งเนี่ยนะ
ยังอยู่ในช่วงอุทธรณ์อยู่เลยค่ะ ค่ะ ค่ะ
อุทธรณ์อยู่เนี่ยแปลว่าอะไร14
ค่ะ
ล้านคนบวกที่กำลังอุทธรณ์ ก็จะไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้ใช้หรือเปล่า
อีกต่อไปหรือเปล่าถ้าให้ระบุชัดเจนไปแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันเกิดข้อถกเถียงกันในรายละเอียดของตัวนโยบายนี้จึงทำให้ตอนนี้ทางพรรคเพื่อไทยยังไม่ส่งรายละเอียดไปยังกกต.
เนี่ยนะ